เติมแคลเซียมแมกนีเซียม ให้ต้นทุเรียน ด้วยโดโลไมต์ ก็สวัสดีเพื่อนๆชาวสวนทุเรียนมือใหม่ทุกท่านนะครับ ก่อนหน้านี้นะครับผมเคยทำคลิปแนะนำไปนะครับสำหรับการปลูกทุเรียนในภาคอีสานนะเรื่องการปรับปรุงดินนะครับมันก็จะมี4อย่างนะที่ผมแนะนำนะวันนี้เนี่ยผมก็จะใช้โดโลไมต์นะครับในการปรับปรุงดินนะ ก่อนหน้านี้นะครับ เดือน4นะครับเดือนเมษาที่ผ่านมาผมได้ทำการใส่ปุ๋ยคอกหมักไปแล้วนะครับ ปุ๋ยคอกหมักนะครับผมจะใส่ปีละ2ครั้งนะครับก็คือช่วงเดือน4นะครับเดือนเมษายนนะครับกับเดือน11นะครับคือเดือนพฤศจิกายนนะผมจะใส่2เดือนนะครับ แต่โดโลไมต์นะครับโดโลไมต์ผมจะใช้ทุก3เดือนนะครับ3เดือนครั้งนะก็คือ เดือนนี้มันก็เป็นเดือน6นะครับก็เป็นครั้งที่2ของปีนี้นะผมจะใส่เดือน3เดือน6นะครับเดือน9เดือน12ไปอย่างนี้นะสลับกันไปนะครับซึ่งเดือนนี้ก็เป็นเดือน6แล้วนะครับผมก็จะมาใส่ตัวโดโลไมต์นะครับ แล้วก็มันมีวิธีมันมี คำแนะนำนะครับเกี่ยวกับการใช้งานโดโลไมต์นะครับอยู่นะคือเจ้าตัวโดโลไมต์นะครับเป็นธาตุนะครับ เขาจะประกอบด้วยธาตุแคลเซียมแมกนีเซียมนะครับมีแคลเซียมกับแมกนีเซียมนะซึ่งไอตัว2ธาตุนี้นะครับแคลเซียมแมกนีเซียมนะถ้าเราไปใส่พร้อมกับปุ๋ยเคมีนะครับมันจะทำปฏิกิริยากับ ธาตุอาหารหลักได้นะครับมันจะทำให้ ไปตึงกันนะมันมีผลปฏิกิริยาต่อกันนะครับเพราะฉะนั้นนะครับท่านควรที่จะเว้นระยะห่างนะครับ ระหว่างโดโลไมต์กับปุ๋ยนะครับกับปุ๋ยเคมีหรือปุ๋ยอินทรีย์เคมีก็ตามนะท่านควรเว้นนะครับอย่างน้อยก็คือสัก7วันนะครับเว้นกันอย่างของผมนะครับผมจะใส่ปุ๋ยเนี่ยปุ๋ยเคมีเนี่ยผมใส่ทุกต้นเดือนทุกวันหวยออกนะครับ กับปุ๋ยอินทรีย์เคมีผมจะใส่กลางเดือนวันหวยออกกลางเดือนนะครับเพราะฉะนั้นช่วงระหว่างกลางนะครับช่วงระหว่างกลางผมก็จะใส่โดโลไมต์นะ คือสับกันนะครับอย่างน้อย7วันนะครับห่างกันนะ แล้วก็ วิธีการใส่ของผมก็คือโรยบางๆนะครับ ปลายทรงพุ่มนะครับปลายทรงพุ่มเพราะว่าผมใส่อยู่ตลอดอยู่แล้วนะครับคือผมใส่ตั้งแต่ผมเริ่มปลูกเลยนะครับผมก็ใส่โดโลไมต์อยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นไอ้ดินของผมก็จะมีโดโลไมต์อยู่บ้างแล้วนะครับการใส่ก็คือเป็นการเพิ่มนะครับเป็นการเพิ่มเนื่องจากว่าแคลเซียมกับแมกนีเซียมก็เป็นธาตุอาหารเป็น ธาตุที่จำเป็นกับต้นทุเรียนเหมือนกันนะ ท่านจะสังเกตได้นะครับว่าบางท่านจะเจออาการขาดธาตุแมกนีเซียมนะส่วนแคลเซียมนะครับมันก็เป็นองค์ประกอบของพวกเซลล์ต่างๆนะครับทำให้ การขยายใบนะครับ การขยายลำต้นหรือแม้กระทั่งการขยายลูกทุเรียนนะครับเขาก็ใช้แคลเซียมเหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นก็มันเป็น สิ่งสำคัญนะครับที่ควรที่จะเติมนะ อย่างของผมเองนะครับ ผมใช้โดโลไมต์นะครับ เพราะว่าในพื้นที่ผมเนี่ยหาซื้อยิปซัมไม่ได้นะครับ หรือถ้าท่านใดนะครับ สามารถหาซื้อยิปซัมได้นะครับ ท่านอาจจะใช้ยิปซัมก็ได้นะ หรือท่านอาจจะเอามาสลับกันใช้ก็ได้นะครับ ไม่มีผลอะไรนะครับ พวกนี้นะครับ และอีกอย่างหนึ่งนะครับ ข้อแนะนำก็คือท่านควรที่จะ วัด ค่า pH ดินของท่านก่อนนะ ถ้าค่า pH ดินของท่านมากกว่า 6.5 ขึ้นไปก็ท่านก็ไม่ควรใช้โดโลไมต์นะครับ ท่านควรที่จะไปเลือกใช้ยิปซัมนะ แต่ในแปลงผมนะครับ ผมวัดอยู่ที่ประมาณ 6 นะครับ ค่า pH ประมาณ 6 นะครับ 5.5 ถึง 6 นะ จากที่ผมวัดนะครับ ผมก็เลยเลือกใช้โดโลไมต์นะครับ เป็นการเสริมธาตุแคลเซียมแมกนีเซียมให้กับต้นทุเรียนด้วย แล้วก็เป็นการปรับค่า pH ดินไปในตัวด้วยนะครับ โอเคนะครับ ก็จะมาใส่ให้ชมกันเลยนะครับ อันนี้นะ อันนี้เป็นธาตุโดโลไมต์นะครับ โดโลไมต์นะครับ ผมหาซื้อใกล้บ้านนะครับจะเป็นผงอย่างนี้นะ ขนาด 50 กิโลนะครับ ราคา 150 บาทนะ ไม่แพงเลยนะครับ ไม่แพงเลยนะครับ ก็หาซื้อใกล้บ้านได้นะครับ เพราะว่ามันมีน้ำหนักเยอะนะครับ ผมก็ไม่ได้จำหน่ายนะ ผมก็ไม่ได้จำหน่ายนะครับ เพราะว่าราคามันถูกนะครับ ถ้าท่านให้ผมส่งให้เนี่ย ค่าส่งอ่ะมันจะแพงกว่าค่าโดโลไมต์อีกนะ เพราะฉะนั้นไปหาซื้อใกล้บ้านนะครับ ผมคิดว่าร้าน ขายเคมีภัณฑ์ร้านเกษตร ร้านขายปุ๋ยใกล้บ้านน่าจะมีทุกที่นะครับ เพราะว่าที่ อำเภอนาคูของผมเองเนี่ยก็มีขายกันหลายร้านเหมือนกันนะ โอเคนะครับ วิธีการนะครับ ผมก็ไม่ได้กะน้ำหนักนะครับ ผมก็โรยบางๆอย่างนี้นะครับ โรยบางๆนะ ไม่ได้กะเกณฑ์นะครับ ว่าต้นหนึ่งมันใช้กี่ขีดกี่กิโลนะครับ ผมก็โรยไปเลยนะครับ เพราะผมใช้อยู่บ่อยอยู่แล้วนะ โรยไปเลยนะครับ โรยประมาณนี้นะครับโรยประมาณปลายทรงพุ่มนะครับโรยบางๆนะครับ โรยไปบนฟางเลยนะครับ ผมไม่ได้เอาฟางออกนะ เพราะว่าช่วงนี้นะครับ ฝนมันตกทุกวันอยู่แล้วนะครับ เดี๋ยวฝนเขาก็จะ พาตัวโดโลไมต์ลงไปถึงพื้นดินเองนะครับ ผมก็ไม่ได้ เอาฟางออกนะก็คือเอาง่ายนะครับ เอาง่ายไว้ก่อนนะครับ ประมาณนี้นะครับโรยไปนะครับ บางๆนะครับ บางๆรอบ ปลายนะครับ ปลายทรงพุ่มนะ อย่างนี้นะครับ โอเคนะครับพอมัน ถึงกันก็ประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้นะครับนะในการใส่โดโลไมต์ของผมนะ ประมาณนี้นะครับ ถ้าฝนไม่ตกนะครับ ผมก็จะมาลดน้ำนะครับพรุ่งนี้นะถ้าคืนนี้ฝนไม่ตกนะครับ แต่สัปดาห์นี้นะครับ ฝนตกทุกวันเลยนะครับ ฝนตกทุกวันเลยก็เดี๋ยวดูพรุ่งนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับ ว่ามันจะมีฝนหรือเปล่านะโอเคครับไปใส่ต้นนู้นครับเดี๋ยวไปใส่ต้นนู้นให้ชม นี่ครับ ก็ เน้นย้ำนะครับของผมนะ ผมจะใส่ปุ๋ยคอกนะครับ เดือนเมษากับเดือนพฤศจิกานะครับ ในตัวปุ๋ยคอกหมักของผมนะ ซึ่งผมจะหมักเองนะครับ วิธีการทำผมก็ได้ทำคลิปไปแล้วนะครับ วิธีการทำไอตัวปุ๋ยคอกหมักที่ผมใช้อยู่นะ ผมหมักเองนะครับ หมักเองใช้เองนะครับ เดือน เมษากับเดือนพฤศจิกานะครับสำหรับปุ๋ยคอกหมัก ส่วนเจ้าตัวโดโลไมต์นะครับ ผมจะใส่ทุก 3 เดือนนะคือเดือน 3 เดือน 6 เดือน 9 เดือน 12 นะครับ ทุก 3 เดือนนะครับ ใส่เลยนะครับ ใส่บางๆไม่ต้องเยอะนะครับ ใส่บางๆไม่ต้องเยอะนะครับ เพราะว่าถ้าเราใส่เยอะเกินไปเนี่ยไอ้พวกธาตุอาหารพวกนี้นะครับ มันก็จะมีปฏิกิริยากับธาตุอื่นด้วยนะ มันก็มีผลเขาเรียกอะไรปฏิสัมพันธ์กันนะครับ ถ้ามันเยอะเกินไปมันก็ไม่ดีนะครับ เอาแต่พอดีนะ เอาแต่พอดีนะครับ อ่ะประมาณนี้ครับ ประมาณนี้นะครับ ไปชมต้นเล็กสักต้นนะครับ หนักนะครับ เจ้าตัวโดโลไมต์เนี่ยค่อนข้างหนักนะ น้ำหนักมันเยอะนะครับ กระสอบหนึ่ง50 กิโลนะครับ กระสอบเล็กมากนะครับ กระสอบเท่ากับปุ๋ย กระสอบปุ๋ย 25 กิโลเท่านั้นเองนะครับอ่ะมา ก็ต้นนี้ก็เหมือนเดิมนะครับ บางๆนะครับ ปลายทรงพุ่มนะครับ ไม่ได้ใส่เยอะนะครับ ในภาคอีสานนะครับ ดินถ้าเป็นดินที่ ท่าน ตรวจ วัดมานะครับ วัดดินนะครับ กับกรมพัฒนาที่ดินนะครับเขาก็จะบอกท่านเลยนะครับว่า เขา ธาตุอาหารอะไรที่มันน้อยธาตุอาหารอะไรที่มันเยอะนะครับ แล้วก็ ควรเติมอะไรไปจำนวนเท่าไหร่นะแต่ของผมนะครับ ผมไม่ได้ตรวจนะครับ ผมไม่ได้ตรวจดินนะครับ แต่ว่าผมจะใส่อยู่ตลอดเวลาอยู่แล้วนะ โอเคนะครับ ก็แนะนำทุกท่านนะครับในภาคอีสานนะครับ ควรที่จะเติมนะครับ แล้วก็โดโลไมต์นะครับ ผมใช้ตั้งแต่ผมเริ่มปลูกเลยนะ ในการปรับปรุงดินนะครับ ตั้งแต่ผมเริ่มปลูกนะครับ ต้นทุเรียนนะครับ ชุดนี้นะครับ เป็นชุดที่ผมปรับปรุงดินก่อนที่จะปลูกนะครับ ต้นนี้อายุ1 เดือนเองนะครับเขาก็จะเติบโตได้ดีนะครับ <laughs> อายุ1 ปีนะครับโทษทีนะครับเขาก็จะเติบโตได้ดีนะ กว่า ต้นที่ผมไม่ได้ทำการปรับปรุงดินนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ อย่างที่ผมบอกนะครับ4อย่างที่ผมแนะนำไปนะครับ ก็มี1นะครับ ตัว ปุ๋ยคอกหมักนะ ควรที่จะใส่นะครับ ปุ๋ยสูตรเสมอนะครับ ปุ๋ยเคมีนะ ควรที่จะใช้นะครับ ฟางข้าวนะครับ การคลุมดินควรที่จะมีนะครับ แล้วก็โดโลไมต์นะครับ และโพแทสเซียมฮิวเมตนะครับ ท่านก็ควรต้องใช้นะ โอเคนะครับ หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ